สวัสดีครับทุกคนไม่เจอกันนานเลยอ่ะฉันด็อกเตอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือ รอเราเอาการเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ฉันมีตัวไหน จะพูดอะไรนะฉันมีตัวใหม่จะมานำเสนอแหละมันคือไททันที่ฉันพยายามดัดแปลงให้มันเหมือนกับรายการโทรทัศน์ Attack of Titan ที่เป็นแอนิเมชันที่ทุกคนชื่นชอบมันคือไททันเกาะขอทุกคนเชิญพบกับไททันเกาะแผนกล้องไปทางซ้ายมือได้เลย ไททันเกาะมาแล้ว คราวนี้ฉันจะจัดการบันนี่กับชายเกิลได้อย่างสมใจเลยทีเดียว ไปจัดการบันนี่กับชายเกิลได้เลย
มายแอนนัท
ซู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 ว้า
โอ้
อ้าวโอ้ยแม่จ๋า วันนี้เจ็บว่ะ
เฮ้ยเธอกระโดดลงมาจากไหนเนี่ยฉันหันมาอีกทีเธอก็ตุบลงมาแล้วน่ะ
เจ็บมาช่วยด้วยชายเกิลเจ็บวันนี้เจ็บตรงเนี้ยเป่าเพียงๆหน่อย
เอ้ย มามามาฉันเป่าให้เพี
เอาเลย
ยง
ให้ตายเถอะโดดน้ำเหมือนเดิมดีกว่าปากเหม็นมากเลยชายเกิลเธอเนี่ยแปรงฟันบ้างนะอ่ะบุ๋ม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 
เอา ฉันว่าเป่าเพียงมันก็น่าจะหายดีนี่นาเธอหายดีแล้วใช่ไหมเพราะฉันเป่าเพียง
เข้ามาใกล้มึนหัวมากจะอ้วก
เออหรือยังไม่หายถ้ายังไม่หายเดี๋ยวฉันเป่าอีกรอบนึง
อย่ามาตรงนี้ชายเกิลเธอน่ารังเกียจมากเลยพวกไม่ชอบแปรงฟันฉันจะไปฟ้องพ่อแม่เธอคอยดูนะอย่าเข้ามา
โอ้ยยยยยยย
เธอไม่คิดว่าสิ่งที่เธอทำนี่มันดูน่ารังเกียจกับคนอื่นบ้างเลยเหรอชายเกิลเธอจะดูมีความสุขกับสิ่งที่เธอกระทำอย่างนี้ไม่ได้นะชายเกิลให้ตายเถอะน้องๆทุกคนดูสิชายเกิลเป็นแบบนี้อีกแล้วเนี่ย อยู่ในน้ำไม่ได้กลิ่นชายเกิลสบายใจ
เออวันนี้เธอหายใจในน้ำได้เหรอ
ใช่ฉันมีเหงือก
เธอหายใจทางเหงือก
และเลือดออกตามไรฟันด้วยเลือดออกตามไรฟันด้วยตรงเหงือก
<laughs> อ๋อ ที่เห็นเธอปากแดงๆก็เพราะเธอเลือดออกตามไรฟันนี่เอง
ใช่แต่อย่างน้อยปากฉันก็สะอาดกว่าเธอแหละ
ว้าว ฉันไปโอ้
อุ้ยพอเลยฉันไม่อยากคุยแล้วเรื่องนี้ชายเกิลนี่ฉันจะเป็นไททันบันนี่กระโดดน้ำแหละเดี๋ยวขอปีนขึ้นข้างบนหน่อยจืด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 ถึงแล้วบันนี่เป็นไททันบันนี่กระโดดน้ำว้าวบุ๋ม
โห ว้าว
เป็นไงน้ำกระเด็นแรงไหมชายเกิล
กระจ๋อมหนึ่งเอง
ให้ตายเถอะโอ้ยเบื่อจริงๆเลยอุตส่าห์ดู
โอ้
Attack of Titan มาไททันตัวย้ายใหญ่กระโดดน้ำน่าจะหมดสระแน่เลยว้าว
บันนี่เธอตกลงไปยังกับก้อนหินตกน้ำแน่
แรงไหม เฮ้ยไม่อยากคุยกับชายเกิลแล้วบันนี่ว่าบันนี่ไปหาอะไรกินที่ร้านลุงดีกว่าช่วงนี้คิดถึงลุงมากเลยไม่ได้เจอลุงนานแล้ว
โอ้ยจริงด้วยชายก็คิดถึงลุงชายก็อยากกินไก่ที่ลุงทำมากเลยน่ะ
นี่กดลิฟต์ โอ้ยเธอที่ชอบเป็นไอ้ด้วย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 ทุกอย่างเลยกับคนอื่นเนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่นี่ลิฟต์ไม่มาสักทีทำไงดีชายเกิลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเหมือนฉันเห็นว่ามันกำลังจะมานี่ไงมาแล้ว
อ้าวมาแล้วชายเกิลเธอรู้ดีมากเลยไปชั้น L ชั้น L คือชั้นอะไรอะ
อ่ะ ชั้น L คือล็อบบี้แน่เลย
โอ้ชายเกิลเธอเก่งมากเลยเธอนอนโรงแรมบ่อยละสิขนาดฉันอยู่โรงแรมทุกวันฉันยังไม่รู้เลยอ้ายบันนี่ดูโง่ไหม
<laughs> ไม่โง่หรอก
แค่ไม่ฉลาด
ก็แค่ไม่รู้ไม่รู้ไม่ผิด
ฉันเล่นเอง อุ้ยโคมไฟ chandelier เขาเรียกงี้ไหมอะ
ว้าว chandelier ใช่ไหมนะ
อ๋อ chandelier ว้าวใหญ่มากเลยนำเข้าจากฝรั่งเศสฝรั่งเศสเอ๊ะอย่าไปใส่ใจเลยไปกินหาได้กินดีกว่า
บันนี่ไปร้านลุงเถอะรีบไปรีบไปรีบไปฉันหิวมากเลยตอนนี้น่ะ
Let's go ฉันหิวมากชายเกิลเธออย่าบ่นมากเลยนะบันนี่รู้สึกรำคาญชายเกิลแล้วทุกคนบันนี่ไม่อยากอยู่กับชายเกิลแล้ว
ถ้าเธอไม่อยู่กับฉันแล้วเธอจะไปอยู่กับใคร
เลือกฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี้ที่ห่วงใยรักใครเลยแน่จริงนี่เอาไม่ใช่ร้านลุงนี่ ตืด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 
อ๋อสวัสดีค่ะลุงไม่เจอลุงนาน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 มากเลยคิดถึงลุงจัง
สวัสดีชายเกิล
เออบันนี้เธอ หายไปไหนนี่ <laughs>
โอ้บันนี่เธอเยี่ยมมากเก่งมากเลยเธอจำเพลงร้านฉันได้ด้วยโอ้ปรบมือสิรออะไรล่ะชายเกิลปรบมือ
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ฮ่าฮ่าสุดยอดไปเลยชายเกิลบันนี่นี่ของแท้จริงๆนะชายเกิลนะ
แฟนพันธุ์แท้ร้านลุงก็ต้องบันนี่นี่แหละ
โอ้ยอย่ายออย่ายอบันนี่ลอย้
โอ บันนี่เธอลงมาก่อน <laughs>
ลอยลุงคิดถึงจังเลยมากอดหน่อยมากอดหน่อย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 เอออย่าเข้ามาใกล้ฉันชายเกิล
โอ้ยบันนี่เธอออกมาจากมุมได้แล้วเร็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 ว
ใช่บันนี่ออกมาจากมุมได้แล้วลุงมีไก่มาให้นะ
ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
<laughs>
มันร้องตะโกนเรียกร้องไม่ถูกใจก็เธอร้องเป็นไหม
ฉันก็ร้องไม่เป็นฉันร้องเป็นแค่เธอร้องนี่แหละ
อย่าเถียงกันลุงมีไก่ไหมเอานี่ของชายเกิลและนี่ก็ของบันนี่
ว้า
ว้าวขอบคุณค่ะลุง
วไก่น่ากินมากเลย ขอบคุณครับลุงข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารชาวนาเด็กตาดำๆทุกวันนี้ยังมีคนที่จนยากแสนลำบากอัตคัดและขัดสนอย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจคนสงสารคนอื่นที่ไม่มีกินสาธุ
งำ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 
สาธุ
อร่อยมากเลยลุง very good
ไก่ของลุงนี่อร่อยเสมอ
ฉันรู้อยู่แล้วเลย ไก่ใส่กัญชา
เอ๊ะ
ขอโทษ <laughs> ไม่มีอะไร
You waiting for somebody?
เคล็ดลับของสูตรร้านลุงก็เป็นอย่างนี้แหละเอ๊ะแต่เมื่อเช้าฉันเห็นมีคนใส่ชุดขาวมาขาวแล้วในหมู่บ้านเราเนี่ยนะชุดขาวมีไม่กี่คนนอกจากหมอกับด็อกเตอร์เท่านั้นฉันคิดว่าอาจจะเป็นหมอก็ได้เห็นพูดว่า
เป็นยังไง
titan อาจจะเป็นการผ่าตัดพันธุกรรมผ่าเหล่าอะไรสักอย่างแน่เลยเห็นก็บอกว่าออกมาจากการ์ตูนทำการทดลองอะไรสักอย่างให้มันเหมือนการ์ตูนนะเป็นตัวใหญ่ๆเบิ่มๆนะเบิ่มๆเมื่อเช้า คือลุงได้ยินว่าเบิ่มๆเนี่ยนะอุ้ยจะเบิ่มๆอย่างนี้นี่ด็อกเตอร์แน่นอนเลยลุงระวังให้ดีนะฉันว่าจะเกิดภัยพิบัติวินาศสันตโลให้กับเมืองเซาไซซิตี้ของเราพูดไม่ทันขาดคำเดี๋ยวจะมีแผ่นดินไหวนั่นไงบันนี่ว่าแล้ว
โอ้ย โอ้ยบันนี่เธอพูดอย่างกับเธอรู้เธอเห็นแน่ว้าย
บันนี่เธอแน่เลยว้ายฉันก็เดินไม่ได้เลย
เออเอ้ย สั่นสั่นสะเทือนไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูข้างนอกดีกว่า
โอ้
ว้าวเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นชายเกิลบันนี่งงเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ข้างนอกก็ดูปกติดีนี่
งองูสระอง ใช่งองูสระงงไปหมดแล้วเนี่ยอุ้ยสั่น
ก็ไม่เห็นได้มีอะไรเลยนะบันนี่
นั่นน่ะสิฉันว่าไอ้ที่สั่นๆมันมาจากหลังร้านลุงแน่เลยเดี๋ยวไปดูซิว่ามันคือตัวอะไรบางคนดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเล็กซัก
<laughs>
นั่นมันตัวอะไรนะ
อ้ายโอ
ว้ายตัวอะไรเนี่ย
้ หรือว่านี่จะเป็น
ยังกับรถ
เฮ้ยไททันที่ลุงพูดถึง
เฮ้ย นี่คือไททันเกราะนี่ฉันเคยดูใน Attack of Titan Armor Titan
บันนี่
อย่า ให้มาเลยให้มา
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่นา
ขอให้มา ใช่ชายเกิลยิงมันเลยอย่าขอให้มันมาเถอะ
นี่ไง เจอแล้ว
ชายเกิลระวังมันเดินหนีนี่ยิงมันชายเกิลเล็ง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 
ยิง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  ยิงโอ้
เย้ชายเกิลเธอจัดการมันได้แล้วมันตายแน่
วันนี้เธอดูสิมันเหมือน
มันไม่ตายชายเกิลฉันว่ามันจะชาร์จเราแล้ว
ไม่กระทบกระเทือนเลยถอยถอยถอยเออ
ว้ายชายเกิลถอย ว้า
ถอยไม่ทันน่ะ
โอ้ยให้ตายเดี๋ยวรถถังยังไม่รอดเลยชายเกิลแล้วเราจะเอาอะไรมาสู้กับมัน
เฮ้ยแล้วมันหายไปไหนแล้วอะบันนี่
นี่ไงมันอยู่หลังป้ายเซเว่นเนี่ยชายเกิลเธอไม่เห็นหรือไง
บัน
ชายเกิลเธอมีแผนอะไรดีๆบ้างไม่ต้องมาเรียกชื่อฉันเชอะ
นี่ โอ้ย
อย่า
ฉันมีแผนแล้วในเมื่อเรามีกันสองคันใช่ไหมบันนี่
ยิงมันไม่เข้าเลย
ฉันว่านะ
มันคือไททันเกราะยิงไม่เข้าเลยชายเกิลว่าอะไรนะ
โอ้ยเธอฟังฉันก่อนสิ
ฟังโอเคว่ายังไง
ฉันบอกว่างั้นเราก็มีสองคันใช่ไหมก็ประกบหน้าหลังมันไปเลยเราให้มันอยู่ตรงกลางนะบันนี่
เฮ้ยแล้วเราก็ยิงพร้อมกันเลยจริงด้วยชาย่เกิลดูสิตอนนี้มันอยู่นิ่งอยู่ไม่รู้มันกำลังทำอะไรมันชาร์จอยู่หรือเปล่าแต่ว่าได้งั้นเดี๋ยวบันนี่จะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งชายเกิลอยู่ฝั่งนี้แล้วยิงมันนะ
ใช โอเคเลยบันนี่
อ้าวชนต้นไม้ ฉันว่าวันนี้เราไม่น่ารอดแล้วแหละชายเกิล
<laughs>
<laughs> ขับรถตามมาแล้ว
โอ้บันนี่ฉันกำลังไปใกล้มันขึ้น โอ้ตอนนี้เธออยู่ไหนแล้วน่ะ
บันนี่อ้อมมาข้างหลังเรียบร้อยแล้วประจำที่
ว้าวฉันกำลังประจันหน้ากับมันเลยนะบันนี่
พร้อมหรือยังชายเกิลนับ1 ถึง 3ยิงนะ
พร้อมแล้ว หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
3 ยิง
โย
ย่าเย
เย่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 เอเอ
่เอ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 
โอ้ ถอยถอยไม่ทัน
ชายเกิลระวัง นั่นไง
แล้
ว้า
ว
ไม่รอดยอมค่ะ
เฮ้ยมันพ่นอะไรออกมาด้วยตลอดเลยนะบันนี่
นั่นนะสิ